สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ มาช้าดีกว่าไม่มานะเพิ่งจะว่างนะครับนะครับ นะช่วงนี้ก็มีลูกค้าเข้ามาขอฤกษ์ ยามงามดีนะขอเลิกคลอดกันเยอะหน่อยนะครับ นะก็เลยช่วงนี้ก็เลยว่างตอนนี้ก็รีบทำให้นะครับก็เป็นห่วงแฟนๆเนาะถ้าตอนนี้ มาเราก็จะให้ความรู้ทางวิชาการนะครับนะเพราะว่าไปเจอ อ่าเขาเรียกอะไรนะ YouTube ของคนคนหนึ่งเขาพูดว่าทำไมดวงชะตาของเขาเนี่ยทำหลายอาชีพแล้วก็ยังไม่ดีทำทีไรเจ๊งทุกทีนะครับ เราก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่าอ๋อ คนเรามันมีช่วงจังหวะขึ้นแล้วก็ลงนะครับตามดาวเสวยอายุแล้วก็ดาวแทรกที่จะช่วยเสริมนิดหน่อย แต่ช่วงดาวเสวยอายุเนี่ยแหละครับ นะจะเป็นตัวที่สำคัญที่สุดที่จะบอกเราได้ว่า ตัวเรานั้นจะรุ่งเรืองที่สุดในชีวิตนั้นในช่วงอายุเท่าไหร่นะครับ นะนั้นแล้วนี่นะครับเราก็เลยบอกว่า ให้ แฟนๆเข้าใจง่ายๆก็คือ ในดาวสิบดวงนะครับอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ราหูเกตมฤตยูเนี่ยนะครับ ผูกดวงออกมาแล้วดาวตัวไหนเนี่ยมีความเข้มแข็งมีพละกำลังสูง นะมีกำลังดาวที่ดีทำอาชีพนั้นจะรุ่งเรืองเจริญแต่ถ้าคุณไปทำอาชีพที่เป็นดาวอ่อนแอนะครับนะมีกำลังน้อยคุณก็ทำแล้วก็ไม่เจริญมีแต่ขาดทุนนะครับ เราก็จะแบ่งดาวให้ฟังนะครับว่า ดาวอาทิตย์นะครับส่วนใหญ่อาทิตย์เนี่ยเราเป็นคนไทยเราเป็นคนเอเชียเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าทายยศศักดิ์หลักฐานทายอาทิตย์ รับราชการดีครับผมต่อให้คุณไม่รับราชการคุณก็จะเป็นคนมีชื่อเสียงนั่นเองนะครับ อย่างดวงของพลเอกประยุทธ์ลุงตู่เราเนี่ยนะครับเขาอยู่ในนวางจักรก็คือช่วงกลางของชีวิตนะครับ อายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงหกสิบ เขาจะมีดาวอาทิตย์พฤหัสกุมลักษณ์ นะครับได้ตำแหน่งที่ดีมีความเข้มแข็งนะเขาก็เลยเป็นถึงนายกรัฐมนตรี เวลารับราชการถ้าเป็นทหารก็เป็นนายพลนะคุมกำลังทั้งสามเหล่าทัพนะครับ นั้นแล้วถ้าหากว่าใครผูกดวงออกมาแล้วเนี่ย อาทิตย์ไม่ดีอาทิตย์ไม่มีกำลัง แล้วไปขายอาหารการกินขายขนมเจ๊งครับนะ นะส่วนคนที่มีจันทร์เนี่ยนะ ไม่มีกำลังอย่างของผมอย่างเงี้ย จันทร์เป็นนิดเป็นโคตรนวางด้วยนะครับ ไม่มีกำลัง มันก็เลยกลายเป็นว่าเคยไปเปิดร้านสมัยก่อนเนาะยี่สิบกว่าปีที่แล้วอ่ะ ไปเปิดร้านกับแฟนเนี่ยนะขายเสื้อผ้าที่สยามสแควร์ ห้องหนึ่งสามหมื่นกว่าบาทนะครับเช่าห้องที่สยามสแควร์ห้องละสามหมื่นกว่าบาท ขายแล้วเจ๊งครับ <laughs> อยู่ได้แค่เดือนสองเดือนต้องรีบหนีนะครับเพราะจันทร์ผมมันเสียจันทร์คือสิ่งสวยงามนะครับดังนั้นแล้วพอเราไปขายเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าปุ๊บเจ๊งครับเจ๊งหูรูดเลยครับนะนั้นแล้วคนที่มีจันทร์สวย ก็จะสามารถนะขายของสวยงามได้นะครับนะเสื้อผ้าหน้าผมนะน้ำหงน้ำหอมงานบริการต่างๆได้ นั้นจันทร์เสียห้ามขายเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าอาทิตย์เสียห้ามทำร้านอาหารโดยเด็ดขาดนะครับ นะต้องทำให้ถูกอาชีพ ข้อสาม ดาวอังคาร ถ้าเป็นคนไทยก็คืออังคารคือทหารตำรวจนะครับนะวิศวกรนะครับนั้นแล้วเวลาที่เป็นคนธรรมดาอังคารมีกำลังก็ทำเกี่ยวกับสื่อสารมวลชน อังคารนั้นแปลว่า action นะครับ ขาลุยนะครับดังนั้นแล้วสื่อสารมวลชนนะครับทำคอนเทนต์ต่างๆทำ mass communication นะครับอันนี้จะดีนะเพราะว่าเราเป็นขาลุยเรากล้าได้กล้าเสีย อาชีพอีกอันหนึ่งก็คือดาวพุธถ้าพุธดีพุธเด่นก็ต้องเป็นไกด์เป็นมัคคุเทศก์จะดี นะอ่าเป็นบรรลักษ์ขนส่งนะทำทัวร์ทำนำเข้าส่งออกนะอ่าเป็นไกด์อะไรเงี้ยดีแต่ถ้าหากว่าพุธเสียเนี่ย คุณไปทำอาชีพนี้ไม่ได้นะครับนะ ข้อห้า อาชีพดาวพฤหัส ดาวพฤหัส ถ้าตามกำตามโหราศาสตร์ไทยเขาบอกว่าเป็นครูบาอาจารย์นะครับเป็นหมอนะเป็นแพทย์เป็นเภสัชดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าหากว่าคุณเนี่ย ไม่ได้ทำอาชีพนี้แต่คุณไปขายอย่างอื่นเช่น ลูกค้าคนหนึ่งอ่ะพฤหัสเขาไม่มีกำลัง เขาไปขายต้นไม้อย่างเงี้ยนะครับ <laughs> เขาไปขายอย่างอื่นอย่างเงี้ยเจ๊งไม่เป็นท่าเลยนะครับนะอันนั้นแล้วต้องทำอาชีพให้ถูกกับดาว ข้อหก ดาวศุกร์ดาวศุกร์เป็นดาวแห่งความสวยงามพวกแฟชั่นเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋านักแสดงนักร้องนะครับพิธีกรต่างๆนะครับนั้นแล้วเนี่ยดาวศุกร์เสียห้ามทำอาชีพนี้โดยเด็ดขาดนะครับถ้าดาวศุกร์สวยก็สามารถทำอาหารทำอาชีพแฟชั่นรองเท้ากระเป๋าได้นะครับ ข้อเจ็ด ดาวเสาร์ดาวเสาร์เป็นดาวโทษทุกข์ทรมานก็ต้องเหนื่อยก่อนถึงจะได้ตังค์เหงื่อหยดถึงจะได้ตังค์ก็คือหมายความว่า เราจะต้องทำอะไรที่เกี่ยวกับอุปสรรค หนักๆอย่างเช่นเกษตรกรนะวิศวกรนะครับนะ เรื่องเกี่ยวกับสุขภาพเกี่ยวกับยานะครับอสังหาริมทรัพย์พวกนี้นะครับถึงจะดีนะครับ นะ แล้วข้อแปดเนี่ยราหูราหูเนี่ยคือโจรโจรก็คือตำรวจนั่นแล้วนะครับคนที่มีราหูเด่นนี่นะครับก็เป็นตำรวจดีที่สุดครับนะ ส่วนดาวเกตนี่คือดาวหมอดูดังนั้นแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าดาวตัวไหนในดวงเรานั้นดี ก็ปรึกษาผมได้ครับเบอร์โทรศัพท์ขึ้นข้างล่างแล้วเดี๋ยวให้ลูกสาวขึ้นเบอร์ให้นะครับนะเราก็มานั่งดูว่าดาวเราอ่ะตัวไหนเด่นที่สุดทำอาชีพอะไรถึงจะถูกกับดวงชะตา ทำอาชีพผิด สิบปีก็ไม่รวยครับมีแต่เจ๊งถ้าทำอาชีพถูก ไม่เกินปีก็รวยแล้วแล้วเราจะรวยตอนไหนก็คือ ดาวตัวนั้นเสวยอายุพอดีรวยตอนนั้นแหละครับนะของผมเนี่ยนะครับจนมาตลอดชีวิตนะครับพอกินพอใช้ เพราะผมเป็นดาวเสาร์และผมเกิดวันคืนราหู <laughs> ผมก็เลยกว่าจะดาวเสาร์เสวยอายุนะครับ นะผมเพราะเกิดคืนราหูนะรักษานับจากวันเกิด ผมต้องอายุแปดสิบครับผมถึงจะร่ำรวยสุดขีดในชีวิตผมประสบความสำเร็จสูงสุดในชีวิตเพราะเสาของผมมันเป็นมหาอุดในราศีจักรเป็นเกษตรได้คู่สมพลในนวางจักรนั้นแล้วผมจะร่ำรวยประสบความสำเร็จสูงสุดในชีวิตผมนั้นอายุแปดสิบถึงเก้าสิบ อยู่ถึงหรือเปล่าไม่รู้ว่ากันอีกที <laughs> นั่นก็คือให้ความรู้นะครับว่า ทำอาชีพอะไรถึงจะเหมาะกับดวงนะ ว่าแล้วนะครับก็ไม่ต้องเสียเวลาของแฟนๆนะครับตั้งหน้าตั้งตารอคอยนะ งวดที่แล้วนะครับต้องขออภัยเป็นอย่างสูง ลืมเตือนไปว่าสัญจรทีไรเนี่ยนะครับ กูรูทั้งประเทศกระจายตกมาตายกันเป็นแถวนะครับงวดนี้แก้ตัวครับนะ เอาใหม่ ฮะจดครับจดนะ ฮะจดนะ สามมาเต็งจ๋าเลยนะครับสามมาเต็งจ๋าเลยสามมีบนนะครับนะแล้วก็ล่างมีสองนะครับ แล้วที่ผมวงเล็บเอาไว้ว่าสามมีเบิ้ลนะ นั้นแล้วสามเนี่ยมันมาคู่กับหกได้นะ ถ้าคุณก็กลัวคิดว่าซื้อแล้วไม่รู้จะซื้ออะไรนะครับวิ่งสามทีหนึ่งแล้วก็แทงสามเนี่ยสิบหกไอ้สิบเก้าประตูทีหนึ่งนะครับนะ แล้วข้างล่างเนี่ยนะครับ มีเลขสองใช่ไหมคุณก็จับเลขคี่นะเพราะสองนี่มันเป็นคู่ใช่ไหมคุณเอาเลขคี่สามห้าเจ็ดเก้า แล้วก็ ศูนย์ก็ได้นะเอามาใส่นะครับไม่ต้องซื้อสิบเก้าประตูก็ได้เพราะว่า มีลูกศิษย์คนหนึ่งเขาบอกว่า สถิติเนี่ยนะนับนับมาเป็นปีเป็นปีๆมาเลยเนี่ย เลขคู่จะมาพร้อมกับเลขคี่ไม่มีทางว่าคู่คู่เลขคู่อยู่กับเลขคู่ไม่มีนะดังนั้นแล้ว ถ้าสองมาข้างล่างสองต้องจับเลขคี่ก็คือสามห้าเจ็ดเก้า ศูนย์ได้อยู่นะครับลองดูนะครับนะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีวันนี้เดี๋ยวเชิญน้องนุชนะครับมาให้สาระดีๆเออนะแล้วก็ไปเติมความสามารถครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีเอฟ
อ่าดีจ้า
ซี ทุกท่านเลยนะคะ คิดถึง เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ดีใจทุกครั้งนะคะที่ได้มาร่วมเทป YouTube กับ Ajarn Kitti Astro นะคะ วันนี้ก็จะมาแบ่งปันนะคะว่าได้ไปอัปเกรดเทคนิคนะคะ การสักปากแบบ fluffy lip นะคะ ก็คือมันจะดูธรรมชาติมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ เทคนิคใหม่ที่จึ้งกว่าเดิมสวยกว่าเดิมนะคะ เดี๋ยวนุชชีจะขึ้นรูปประกอบให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะว่างานเนี่ยมันแตกต่างจากเดิมอย่างไรนะคะ เนื่องจากว่าเรื่องของสีเราก็ต้องพัฒนาตัวเองไปใช้สีที่พรีเมียมมากขึ้นนะคะ แล้วก็เทคนิคที่ลงยังไงเนี่ยไม่ให้ปากบวมนะคะ แล้วก็ลงยังไงให้ดูสีหลังลอกออกมาเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะคะ คนเรานะคะเวลาที่เราไม่หยุดพัฒนาตัวเอง เราจะเหมือนน้ำไม่เต็มแก้วนะคะ ไปรับความรู้ไปรับสิ่งใหม่ๆมา ซึ่งทุกครั้งนะคะ ก็จะรู้สึกดีทุกครั้งเติมไฟเติมพลังให้ตัวเองทุกครั้งว่าเฮ้ยงานของเราจะดีกว่าเดิมเพื่อลูกค้าของนุชชีทุกท่านนะคะ ถ้าสนใจทักมาสอบถามได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไลน์แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ให้ลูกค้านะคะ ได้ทราบนะคะว่าจะติดต่อเราได้อย่างไรนะคะ แนะนำว่าโทรตรงจะรับเร็วกว่านะคะ เพราะบางทีเนี่ย add ไลน์มาแล้วเกิดปัญหาไม่เด้ง หรือว่า add ไลน์มาแล้วเอ่อเพื่อนรับไม่ได้หรือติดติดข้องติดขัดเนี่ยเออไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันอาจารย์บางทีว่า add มาแล้วทักมาแล้วไม่เห็นนะคะ
มองไม่เห็นมองไม่เห็นมองไม่เห็น
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำให้โทรตรงหาเราก่อนนะคะแล้ว add ไลน์ระหว่างที่เราคุยกันเลย เพื่อที่จะมาให้หลุดกันไปนะคะ อย่างนั้นจะดีกว่าเราจะได้ทราบด้วยว่าอ่าลูกค้าชื่ออะไรส่งรูปประเมินเบื้องต้นก่อนได้สนใจแบบไหน ทักมาสอบถามยินดีให้คำปรึกษาฟรีนะคะลูกค้า ส่วนในเรื่องของโปรโมชั่นนะคะนุชชีก็ได้ไปเคาะมาแล้วนะคะ จากการพิจารณานะคะก็ยังจะให้ราคาโปรโมชั่นลูกค้าเหมือนเดิมที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่เป็นการสักคิ้วแบบฝังคิ้วแบบสีฝุ่นนะคะ ก็คืองานเนี่ยจะได้อารมณ์หลังลอกเหมือนกับเราเขียนคิ้วบางๆนะคะ ซึ่งได้ศาสตร์โงเ่เฮงอาจารย์กิติแน่นอนทุกเทคนิคไม่ว่าจะเป็นคิ้วปาก หรือว่าคิ้วลายเส้น hair stroke นะคะ หรือว่าลูกค้าจะสนใจเขาเรียกอะไรสักสักยันต์นะคะ สักยันต์มหาลาภ สักยันต์นชาลีตินะคะ สักยันต์นโมพุทธายะ เพื่อที่จะให้เราเนี่ยเฮงปังนะคะทำธุรกิจก็จะมีเงินไหลมาเทมา
อืม
ไม่มีอะไรมาขัดลาภของเรานะคะ ลูกค้า ลูกค้าที่ชอบเสี่ยงดวงหรือว่าชอบหวยนะคะ ก็แนะนำนะคะ ลูกค้ามาทำกันเยอะ แล้วก็ถูกจริงๆนะนะขอให้ลูกค้าเฮงๆปังๆทุกท่านเลยนะคะ ที่มาหาช่างนุชชีและมาหาอาจารย์กิตินะคะ ส่วนในเรื่องของของแถมที่อาจารย์จะมอบให้เนี่ยก็ยังมีอยู่จำนวนจำกัดนะคะ
ครับ
ลูกค้าเข้ามาเนี่ยมาหาช่างนะคะ เลือกแบบ วี ไอ พี นะคะ อาจารย์มีของแถมให้จำนวนจำกัดนะคะ หมดแล้วหมดเลย ใครมาก่อนได้ก่อนรีบจับจองนะคะ
ครับ
เป็นวัตถุมงคลอะไรบ้างคะอาจารย์กิติ
ก็มีน้ำมนต์ส ร้อยหกสิบแปด วัดนะครับนะน้ำมนต์นี่เขาเอาจากบ่อศักดิ์สิทธิ์ทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเนี่ยนะครับเอามารวมกันนะครับแล้วก็ปลุกเสกอยู่ที่วัดอินทร์นะครับนะเราก็เอามานะแจกฟรีครับนะแจกฟรีนะมันเป็นตัวขนาดเนี้ยขวดเล็กเอามาพ่นใส่นะครับต้องการสิริมงคลนะครับต้องการจะเดินทางไปไหนมาไหนติดต่องาน
อืม
นะไปทำอะไรที่จะต้องลุ้นต้องเสี่ยงเนี่ยฉีดใส่นะหน้าฉีดใส่มือรูปหน้าเนี่ยนะให้ติดต่อจะได้โชคดีมีความสุขนะครับหรือไม่ก็จะเอาสี่หูห้าตายังเหลือองค์สององค์
อืม อ่า
ครับ
มีจำนวนจำกัดสุดท้ายแล้วนะคะ
ครับ ครับ ก็วันนี้รบกวนเวลาเท่านี้นะครับนะช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะจ๊ะถ้าคุณกดแล้วไม่ต้องกดซ้ำนะครับเดี๋ยวมันหายไปนะคุณกดครั้งเดียวพอนะครับ
เนี่ย ค่ะ
โชคดีมีความสุขร่ำรวยทุกคนครับผม